ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ชอบและรักในการเล่นเกม แล้ววันนี้คุณก็อยู่กับตัวละครซานิสเฮ้ยมันติดอันดับกับเขาแล้วมันติดอันดับ 72 ของเชียงใหม่ มันภูมิใจเปล่าวะ แต่แวนติดอันดับของ 20 นะ และดูชะตากรรมของฝ่ายเราซิว่ามันจะลำบากแค่ไหนอ่ะ ก็ดูแล้วกันนะครับ เราเชิญรับชมได้เลย ว่าเป็นยังไง แล้วนี่ ลำบากลำบนอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอ้ย แวนไม่สนล่ะครับสุภาพบุรุษอย่างแวนน่ะ อยู่คนเดียวก็ได้ ไม่ไหนต้องอยู่กับคิกซี่สิคิกซี่จะได้ช่วยให้ ชักหน้าก็ว่าให้มาอยู่กับชักหน้าดีกว่า เอาละครับ เริ่มเกมมาจะทำยังไงล่ะ ซานิสก็ต้องไปฟาร์มก่อนสิทำอะไรเยอะแยะไม่ได้หรอก ต้นเกมมาเงี้ยซานิส ได้แต่รอให้เลเวล4แล้วก็บวก แล้วก็ซับให้มันเละไปเลย แล้วเกมนี้ต้องเจอกับใครยังไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อย อันน่าไอรี โอ้ยแต่บอกตามตรงนะต้นเกมเนี่ยซานิสก็สู้ไอรีไม่ได้อยู่แล้วเฮ้ยถอยก่อนเฮ้ยมึงจะเฮ้าไปไหน ต่อให้มึงจะอันดับสูงนะเว้ยอันดับ72ของเชียงใหม่ก็จริงนะเว้ยแต่ว่ามึงก็ ไม่ควรไปแจกขนาดนั้นนะ ขอโทษครับ จ่าได้โปรดให้อภัยผมด้วยนะครับจ่า เฮ้ยให้อภัยได้แต่อย่าแจกนะกันนะ มันก็ไม่แน่นะครับ มันอาจจะมี ความลำบากลำบนมาก็ได้นะครับจ่า เอ้ยจ่าบอกเองว่าใจเย็นๆเองอย่าเพิ่งแจก เองต้องใจเย็นๆไว้ซานิด เองฟังจ่านะ ได้เลยครับไม่ฟังไม่อะไรแล้วครับผมจะบวกอย่างเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ่าบอกให้ถอยมาซานิด ไม่สนแล้วครับผมจะเอามันผมจะเอามัน นั่นเห็นไหมไม่ฟังจ่าขอโทษครับจ่าที่ผมไม่ฟังจ่า โอ้ยเกือบตุยแล้วเราฮ่า เฮ้ยนั่นบอกแล้วไงอย่าเห้าจ่าเพิ่งพูดจบ ขอโทษครับจ่า แล้วมันเป็นไรน่ะเอามาเกิดการสั่นสะเทือนของคอ เห็นไหมจ่าบอกแล้วไม่ฟังจ่าผมขอโทษครับจ่ายังไงก็ให้อภัยผมหน่อยนะครับจ่า เฮ้ยลำบากลำบนจ่าต้องพูดต้องเตือนให้มีสติสตังซานิด ขอโทษครับ พอดีว่า ผมอ่ะห้าวไปหน่อยครับจ่า หัดฟังจ่าเขาพูดซะบ้างนะเราอะฮะ จะเอาแต่ใจตัวเองไปถึงไหน ขอโทษด้วยครับผมผิดไปแล้วครับ
เลือดของฉันเหลือน้อย
จ่าให้อภัยเปล่า ถ้าฆ่าได้จ่าจะให้อภัยแต่ถ้าฆ่าไม่ได้จ่า จะไม่ให้อภัยเด็ดขาด โอ้โหอย่างนี้ผมต้องทำยังไงอะก็ต้องเล่น ให้ชนะเท่านั้น มันไม่ง่ายนะจ่าดูสิไอริเฟลมากเลยอะ เชาะเชาะเชาะไม่ไหวแล้วจ่า ไอริขอถอยก่อนนะคะไอริสู้ไม่ได้ขอโทษขอโทษ ฝากไว้ก่อนเถอะไอริ บังอาจหนีได้ ฮะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกซานิด จ่าเองก็คิดว่าเขาจะเอาหนูลงได้งั้นเหรอจ่า
ป้อมเลน Dark ของเรา
คิดว่าลงได้นะถ้าเธอไม่หนีก่อน จ่าคะจ่าฟังดีๆนะคะ ไม่มีทางหรอกค่ะ อย่างนั้นเหรอมานี่ไอริมานี่ไอริจะไปไหนฮะแน่ฮะแน่คิดจะหนีเหรอหือ อ่ะมันเอาลงแล้วค่ะจ่า แต่ไม่ใช่มันคนเดียวนะมันเอาเพื่อนมันมาด้วยใคร ไบรท์เพื่อนมันไง โอ้ยไบรท์ ดีมากช่วยสั่งสอนน้องไอรี่ให้รู้หน่อยว่าแถวนี้ใครใหญ่ สรุปแล้วใครใหญ่คะ ซานิดหรือไบรท์คะ หรือจ่า จ่าไม่ใช่คนเล่น จ่าแค่พูด คนบังคับ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเล่นอะไรอยู่ ใจเย็นๆไบรท์เพื่อนใจเย็น ใจเย็นนะ ครับผมฟังอยู่แล้วครับใจเย็นอยู่ครับ โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งรีบร้อน เราจะค่อยๆเคลียร์คลิปแล้วเราก็จะค่อยๆเคลียร์คลิปไปเลยๆมาแล้วครับผมมาแล้ว ไบรท์ใจเย็นไบรท์ไอริมันอยู่แถวนี้แหละมาสิมาเลยอยากเจอนี่สองคนเหรอมาสิ ฉันอยากเจอ เอ้ยขอวิ่งลงก่อนใจเย็นกำลังไป คิกซี่ใจเย็นไว้คิกซี่อดทนไว้นะ ไม่ลุงกิ้วเด้อไปดิไปไหนฮะ นี่ก็อีกคนหนึ่งไปไหนไปไหนจะไปไหนฮะ จะไปไหน เฮ้อลูกบอลของฉัน ทำอะไรไม่ได้เลย ลุงเกียวเดอร์ก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย ลุงเกียวเดอร์ยังไม่ทันได้ป้องกันอะไรเลยนี่ ลุงเกียวเดอร์ก็โดนกระทืบสเละเลย สลับเลนแล้ว ผมลงมาข้างล่างแล้วจากขนาดนี้ โอเคจ่าเห็นแล้ว ลงมาก็ดีละ จ่าจะขอให้สนิทช่วยตี ไอ้แมงนั่นหน่อย ให้มันมีแสงสว่างไปส่องในป่าเขาว่าเรา เห็นอะไรบ้างรับทราบครับจ่าผมตีตายแล้วครับ ดีดีขึ้นมาเร็วเร็วขึ้นมาช่วยน้อง คิกซี่สิ ครับจ่าผมมาแล้วครับ โอเค อันนี้ป่าลูกบอดเอ้า เป็นยังไงล่ะไอริโดนแวนเลย ไอริก็แค่อยากจะเข้าไปล้วงแหวนเอง แต่สุภาพบุรุษ ไม่มีคำว่าสุภาพบุรุษในสายตาของฉัน มีแต่คำว่าต้องเก็บ เก็บมันให้ตาย ให้พวกเรามาดูเร็วๆ ดูความชิบหายของเขาเร็วๆๆโลลิออนจะไปไหนมาให้ผมทุบซะดีๆ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องหนีก่อน ไม่หนีแล้วก็กลายเป็นศพแน่เรา เอ้ยพวกเราสนิทมานาไม่มีแล้วเร็วๆรีบมาเร็ว มีโอกาสชนะอยู่นะครับทุกคนช่วยๆกันหน่อย เอาละ ผมจะดักตรงพุ่มนี้ นะครับจ่า เอ้ยอย่าพูดเยอะ ดักพุ่มไหนก็ดักขอให้ฆ่าได้ก็พอ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดให้จ้า ผมจัดให้แต่ขอมันออกมาก่อน มาแล้วใช่ไหมมาแล้วก็นี่เลยอ้าเอ้ยมันหยุดผมเอ้ยจ่าช่วยผมด้วย จ่าจะช่วยยังไงล่ะฮะ จ่าไม่ได้อยู่ด้วยนี่ โอเคครับจ่าผมเป็นยังไงบ้างครับ การเล่นของผม ได้กินเขาไหมครับ ได้สิ แต่เสือก execute แย่งคิวเพื่อนซะงั้น โอ้ก็จ่าเขาจะหนีไปแล้ว ผมก็ต้องจัดการเขาโดยการ execute เพื่อไม่ให้เขากลับบ้าน ส่งเขากลับบ่อเกิดด้วยกัน ตุยปุริเย่เอาแล้ว แล้วจ่าจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย และอีกหน่อยเขาจะลัดช็อตไหมเนี่ย จ่าอย่าพูดจ่าไม่ใช่คนบังคับ จ่านะฮะ แค่สั่งให้ผมทำตามจ่าเท่านั้นเอง เอ้ย ดูถูกจ่าอย่างนั้นเหรอไง เดี๋ยววันหลังจ่าจะเล่นโชว์ให้ดู ไม่เอานะครับจ่า โอ้ซานิดผมอุตส่าห์ติดเม็ดมา ลำบากแทบตายกว่าจะติด โอ้ยถ้าคนเล่นประจำมันก็ติดอยู่แล้วล่ะ แม่งเล่นตั้งแต่ มันถูก buff มาเป็น support เป็นทั้ง fighter เป็นทั้งอะไรครับ ทั้งคนที่เธอไม่รักและคนที่เธอไม่สนใจ โอ้ยพูดคำนี้ก็เจ็บแล้วครับจ่าอย่าพูดเลยนะ ผมขอร้องแล้วครับจ่า โอ้ย เจ็บไปทางหัวใจ ทำไม ยังทน และจะทนทำไมล่ะฮะ ถ้าไม่ทนเขาไม่รักก็ไม่ต้องทนสิจ่าพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะครับจ่า เฮ้ย จ่าพูดถูกแล้วยังไง ก็ไม่มีคนมารักเองหรอก มันก็ถูกของจ่าแหละครับ แล้วใครจะไปไหนนาคต โอ้ นาคตซิกแซกยังเข้าไปไม่ทันไรเลยอ่ะโอ้นาคตโดนปาดซะละ ใครปาดหน้านาคตวะ แวนเองเหรอ จัดให้ครับจ่าผมจัดให้สองตัวหลังผมจัดให้เลยจ่า กิวเดอร์จะไปไหนฟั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 นเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะกิวเดอร์ โอ้ยโอ้ยลุงเกือบตายลุงรอดไปได้ไงเนี่ย เอาละครับ สนุกสนานกับเกมจ่าสั่งให้ทำอะไรผมก็ทำหมดแล้วครับจ่า โอเค สานิตตี buff แดงมาสิได้เลยครับจ่า จังหวะนี้ผมก็จะฟาร์ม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 แล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มตี creep ไปเรื่อยๆตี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  ตีจนได้ buff แดงแล้วผมก็จะถอยนะครับจ่า เออถอยสิถอยถอยจะไปอยู่ทำไมในพุ่มรอนาคอสมันโผล่มาแล้วไงฮะไม่เห็นศัตรูอยู่ตรงนั้นเต็มเลยเหรอ ไม่ไม่ไม่จ่ามันไม่มาจ่า จ่ามันไม่มาเอ้ยดูหน่อยสิชักหน้าโดนหน้าสงสารเนี่ยไปช่วยชักหน้าก่อนแล้วสานิตคำสั่งของจ่าถือเป็นที่สุดได้เลยครับจ่าที่ผมจัดให้เป็นพิเศษนี่นะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นใครอ่ะ อ๋อ ไอรินี่เองเจ้าคิดจะไปไหนไปไม่ได้หรอกเอาทิเมตเฮ้ยจ้า นี่อีกตัวหนึ่งโรลิออน ฝากไว้ก่อนเถอะ มาเร็วทุกคนมารวมกันก่อนถอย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  โอ้ยชักหน้าก็ว่าถอยก่อนเถอะเลือดจะหมดอยู่แล้วนี่ ขอบคุณที่เพิ่มเลือดให้ครับชักหน้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเป็นช้างน้ำคอยยืนแทงให้แล้วพ่นน้ำใส่แฟ เอ้า ชักหน้า ผมไม่มีมานาทำไงดีครับ รีบเติมมานาแล้วมาช่วยเลยแล้วตอนนี้จะชิบหายอีกแล้วทีเนี้ยโอ้ย เอาใจเย็นๆสิครับชักหน้าผมกำลังจะไปเคลียร์ ตรงกลางอยู่ครับ เอาแล้วมันเห็นผมได้ไงเห็นสิเมื่อกี้เองโผล่ไปให้มันเห็นนิดหน่อย ไอรีนี่มันน่ารำคาญเหลือเกินนะครับวิบวับไปอยู่นั่นแหละ เฮ้ยเอาเหรอ จะเอาเราใช่ไหมมาเลยมาสิมาเลยจะใส่ให้สุดแล้วก็ flicker แล้วก็ execute ตายซะตายตายตายให้หมดตายแวนสวยแวนซอยไปได้เลยครับสุภาพบุรุษอย่างผมไม่เคยปล่อยให้ใครรอด เฮ้ยทำไมไม่ตามกิลเดอร์กิลเดอร์หลุดไปเลยเนี่ยกิลเดอร์ไม่ตายโอ้โห วุ่นวายแล้วงานนี้ถ้ากิลเดอร์ไม่ตายเราก็เหนื่อยแล้วเนี่ย เอาละซื้ออะไรต่อดีครับจ่านั่นแหละซื้อดาบนั่นดาบนั่นดาบอะไรอะดาบโอเมนที่เขาเรียกกันอะได้ครับจ่าได้เลยผมกำลังกดซื้อครับ โอเคแล้วต่อไปซื้อเคียวนะ ได้ครับจ่าเดี๋ยวผมซื้อให้แต่ขอเวลาผมหน่อยนะไม่ใช่ว่าผมจะซื้อได้ทันทีเลยนะครับจ่า โอเค รับทราบตามนี้ ตามนี้นะครับไม่ใช่ตามนี้ ก็ตามนี้ไง เล่นมุกอะไรวะเนี่ยอุ้ยมุกเฮยมุก3 บาท2 บาทก็มาเล่น โอ้ยให้ตายเถอะ แล้วหอกนั่นน่ะ จะไปแทงสีไหนอ่ะ ไปแทงสีหายครับ เอาเฮีย จ้าเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ย ไปไหนน่ะน้องเทล แทงสีหาย ให้หายไปเลยเฮ้ยอย่ากลับอย่าผวนกลับนะไม่งั้นเดี๋ยว วุ่นวายกันหมด แทงแล้วก็ฟาดเข้าไปนี่แหละนี่หอกของมังกรตีมังกร แล้วเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยมังกรไม่ได้เกี่ยวเลยนี่ฟาดหางมาทีหนึ่งเจ้าไบรท์ช่วยหน่อยก็ช่วยอยู่นี่ไงครับ โอเค สวยงามจ่าครับให้ผมทำอะไรต่อ สั่งให้ตี Dark Slayer เดี๋ยวนี้รับทราบครับจ่าผมกำลังตี มาเร็วมาเร็วคิกซี่มาช่วยกันตีได้ค่ะคิกซี่กำลังมาค่ะอย่าเหยียบดอกไม้นี่ปล่อยผีเสื้อนี่แน่ ไบรท์เมื่อไหร่จะมา ใจเย็นกำลังมาอยู่เพื่อน โอ้โห ชักหน้าสู้อยู่คนเดียวไบรท์ยังไม่มาโอ้โหวุ่นวายละงานนี้อย่าเพิ่งตายนะไบรท์ใจเย็นไบรท์ ศัตรูเยอะขนาดนั้นไบรท์ก็จะเข้าไปอยู่นี่ตายไปคนหนึ่งนี่ตายอีกคนหนึ่งเฮ้ยตายอีกคนหนึ่ง เข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด เอาได้หมดไม่สนลูกใครไอ้แหวนไปไหนแหวนเอาแหวนไปไหนซะแล้ว แหวนกำลังจะเอาป้อมล่างครับผู้แต่เขารวมกันตรงนั้นแหวนไม่เห็นเหรอ ผมไม่เห็นครับ จ่าอย่าว่าอะไรผมเลยนะครับ
เลนกลางของเราถูก
จ่าไม่ว่าหรอกแหวนจะตายคู่กันไหมเนี่ยฮะไม่ตายครับ ผมได้เปรียบครับผมซอยมันอยู่ โอเคซอยก็ซอยจ่ายอมรับก็ได้ แต่รอบหน้าครับมีรอบที่สองนะแวน รับทราบครับผมจะไม่มีครั้งที่สอง โอ้ยแหวนเอ้ยไม่ดูเลยจ่าเขาพูดคำนี้นะ ทำไมไม่ดูอะไรบ้างเลยไม่ดูตาม้าตาเรือ เคยเห็นประโยชน์ของเพื่อนบ้างไหม
ยังไม่เกิด
เคยทำเพื่อชาติบ้างไหม เคยคิดถึงเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่า จ่าถามแค่เนี้ย เคยไหม จ่าอย่าพูดแทงใจดำอย่างนั้นสิครับ ผมก็ยังไม่เคยทำอะไรผิดหวังเลยนะคะ แต่จ่าผิดหวังกับแกเมื่อกี้ ที่แกไม่คิดจะทำอะไรให้จ่าเลย ก็ผมจะไปตีป้อมอยู่ครับผู้แต่ว่าอะไร แต่ว่าพวกมันรวมกัน ผมก็เลยต้องถอยกลับไม่งั้นเราจะแพ้เอา เอาอีกแล้วแล้วใครหายไปคนหนึ่งเนี่ย ไม่มีใครหายครับจ่ายังอยู่คบกันอยู่ เพียงแต่อะไร ไม่มีใครตีป้อมครับจ่าแวนหายไปแล้ว โอ้โหนาคอสหายอย่างเร็วโดนอะไรอ่ะโดนอะไรขัดขาอีกแล้วนาคอสเบื่อนะรู้เปล่าทำไมนาคอสต้องโดนขัดตลอดเลยโอ้โหสาซิกแซกอย่างเด็กแวนเฟี้ยวฟ้าวเราตักผ้าแต่ดันโดน ใครโดน Execute เป็นยังไงล่ะรู้จัก Execute หรือยัง โธ่ นี่ก็มาขัดขากันอยู่ได้ เดี๋ยวฉันจะเก็บแกเป็นคนแรกเลยซานิด ฝากไว้ก่อน มาเลยครับอยากโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากโดนช้อนแกงอ่ะฝั่งนู้นน่ะ มาสักหน่อยสิโดยเฉพาะนาคอสอ่ะ ยังไม่พร้อมช้อนแกงไม่มี มีแต่ส้นตีนรับหรือเปล่าล่ะซานิด โอ้ถ้ามาเป็นส้นตีนไม่ต้องมาก็ได้ ถ้าคิดว่ามาเป็นส้นตีนขนาดนั้นไม่ต้องมาเลย โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยชักหน้าใจเย็นจ่าสั่งชักหน้ากลับมาก่อนชักหน้าจ่าสั่งให้ถอยเดี๋ยวนี้ถอยอยู่ครับจ่า เอาทำไมชักหน้าเสียงเปลี่ยนนะ โอ้ยสงสัยคนพากย์เสียงหลง กูว่างั้นแหละ ชักหน้าคิดว่า เสียงเขาหลงไปจริงๆนี่แหละนี่เฮ้ยความมันบังเกิดนี่ตายซะนี่อาจารย์โกรธนี่ไม่ตายเฮ้ยรอดได้ไงวะ ก็มีดาบโอเมนช่วยเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โห สับเข้าให้เอออย่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโหโอ้โหไม่รอด มันไม่มีใครมาช่วยเลย เราไม่มีตัว damage แวนหายไปไหน แวนตุยไปนานแล้ว ไม่ใช่มั้ง แวนเพิ่งเกิดนี่ แวนยังไม่ตุยครับ เพียงแต่แวนนี่ยังไม่ได้ทำอะไรครับฟู่ โอ้โหแวน เคยคิดจะทำประโยชน์ให้เพื่อนบ้างไหม เคยคิดจะทำอะไรให้เพื่อนบ้างไหมแวนมัวแต่แยกสู้อยู่นั่นแหละแวน ชักหน้าพูดในใจดังๆแล้วว่า ไอ แม่งไม่เคยสนใจเพื่อนเลย โอ้ยเสียงหลุดเสียงหายอย่านะครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจความรู้สึกของชักหน้าตอนนี้นะ ทำทุกอย่างเพื่อแวนแต่แวนแม่งนานไม่สนใจสักอย่าง จ้าควรทำยังไงดีแวน ไปตายเอาดาบหน้าเลยแวน พวกคุณทั้งหลายได้ยินไหมครับแวน ผมได้ยินครับแต่ว่าผมก็ทำไม่ได้ครับ จะให้ผมไป ตุยปุริเย่ตรงด่านหน้าผมทำไม่ได้หรอกครับ เอ้ยสนิทลำคาญเหลือเกิน นี่โดนหอกฆ่าแทงตายซะเลย เขากำลังเอา dark เฮ้ยมาช่วยกันก่อนเร็วเร็วเร็วมาเอา dark กันก่อน แวนหายไปไหนอีกแล้วไม่รู้ละงานเนี้ย แวนหาย แต่ว่าจิตใจของข้า จะสู้จนตายวินาทีสุดท้ายนี่หายไปซะโรลิออน เกี่ยวอะไรเนี่ยโอ้ยตายอีกนะคอตายอีก นะจ๊ะนะคอตายอีกโอ้โห triple kill สวยงามมาก สมแล้วที่เป็นลูกศิษย์ของจ่า จัดการมันเลยสนิท เดี๋ยวเราจะยืนแทงให้ เราคือชักหน้าเราจะยืนแทง เพื่อให้ นายได้เกิดแต่ตอนเนี้ยไม่ได้เกิดแล้วดับ เอา ไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย เอาก็นึกว่าชักหน้าจะตามมาไงครับจ่า โอ้ยชักหน้าพิมพ์ด่าตอนเนี้ย ไปทำไมอ่ะโอ้ ชักหน้าก็บอกว่าไปทำไมนั่นไงอะไรวะมาแล้ว จ่าเพิ่งเห็น ว่าแล้วก็เจ็บใจชะมัดเลยจ่า ทำอะไรไม่ได้เลยครับจ่า เอ้ยแวนซอยหน่อยแวน แวนซอยไม่ไหวแล้วครับแวนจะแพ้เอาแล้วครับผู้ ช้างตุยปุริเย่ไปแล้วแล้วต่อด้วย ใครตุยอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโดนเรียบร้อยจบ งานนี้จบแน่นอนไม่ต้องห่วง หมายถึงจบบ้านเราแล้วเหรอ ใช่จบบ้านเราเนี่ยแหละเอ้าจ่าทำไมรีบยอมรับแบบนั้นน่ะ โหสภาพตอนนี้จะสู้ยังไงเนี่ยซานิดก็ได้ใจเกิน โอ้โห เอ้ยทุบทีนึงหายไปเลย โอ้ยกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวนาคอสใจเย็นนาคอสนาคอสใจเย็นตอนนาคอสซิกแซกถอยก่อนเฮ้ยซิกแซกซิกแซกฟันทีนึง ซิกแซกอะไรเล่านาคอสเดี๋ยวนายเจอเราแน่นอน เอาจริงๆนะเราไม่ได้กลัวนายเลยแม้แต่นิดเดียว โรลิออนเอามันโรลิออนเก็บมันโรลิออนจะเก็บเราไม่ได้นะโรลิออน โอ้ย ชิปเลยงานนี้เขาเรียกว่าชิปอย่างเดียวชิปอะไร ชิปหายสิ รออะไรล่ะ เคลียร์คลิปรีบจบเร็วๆโอ้โหคลิปอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้ยแวนช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้ตอนเนี้ย งานหนักตกอยู่ที่ซานิดคนเดียวก็ไม่ใช่ งานหนักตกอยู่ที่ชักหน้าแล้วแหละ โอ้ยชักหน้าก็รับชะตากรรมแบบเหนื่อยสาหัสเอาเรื่องเลย เอ้ยแล้วนี่ลำบากลำบนอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอ้ย ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเหนื่อยขนาดนี้
กำลังรอเกิด
ซีซั่นนี้มันอะไรเนี่ยจ่า เฮ้ยให้พูดจ่าได้ไงต้องบอกจ่าครับ ใช่ครับจ่าซีซั่นนี้มันอะไรเนี่ยทำไม เราแต่ละคนถึงเจอแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ จ่าก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ จ่ารู้แค่ว่า วุ่นวายกันตายหาอะไรงานเนี่ยนาคอสซิกแซกมาแล้วปั๊บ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 นาคอสตุยไปเลยใครตัดขา ใครตัดขานาคอส ซานิดเองจ้า ซานิดเอง ฝากไว้ก่อนเถอะซานิด แต่ตอนนี้ซานิดตัดขาใครไม่ได้แล้วเพราะคลิปตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย รีบมาช่วยกันเคลียร์คลิปก่อน เอาละแล้วแวนจะไปไหนอีกแล้วเนี่ย ชักหน้ากับแวนไปด้วยกัน โอ้ย ชักหน้าถอยแล้วแวนไม่ยอมถอยเอายังไงล่ะชักหน้ายังไงชักหน้า ชักหน้าก็ต้องไปช่วยแวนให้สุดๆแต่ว่าแวนไม่รู้จักคำว่าถอยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคลิปตีแรงชะมัดเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วคลิปตีผมเกือบตุยเลยอ่ะโอ้โห อะไรมันจะแรงขนาดนี้เนี่ยโอ้ยออกรองเท้ากันซีซีก่อนเอ้ย ความรู้สึกอะไรวะเนี่ย เหนื่อยจริงๆ แน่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 ถอยเป็นไหมชัดหน้าชักจะเริ่มไม่ไหวแล้วชักหน้ากำหมัดรอแวนทำไมไม่ถอย ผมไม่รู้จักคำว่าถอย ผมรู้จักแต่คำว่าสู้อะจ่าเคยเห็นเปล่าสู้จนตัวตายนั่นแหละตายกันทั้งแก๊ง โอ้ได้เอาดาวให้เขาเลยใช่ไหมเนี่ยจากเล่นดีๆต้องมาเอาดาวให้เขา โอ้โหจ่าก็พูดอะไรอย่างนั้นรุนแรงเกินไปจ่า ไม่ได้รุนแรงอะจ่าพูดความจริงซานิดก็เข้าไปแบบนั้นแต่ซานิดฆ่าได้สวยงาม งานนี้ก็จบเฮแล้วแวนเข้าไปอย่างนั้นอีกโอ้โห อะไรวะเนี่ย จ่าเห็นแล้วจ่ารับไม่ได้ ทำไมล่ะครับจ่า ก็ดูสิ แวนมันทำบ้าอะไรวะเนี่ย แวนมันสนใจเพื่อนที่ไหนล่ะครับจ่า แวนแม่งเอาทุกอย่างไปหมด โอ้ โอ้ ว้าว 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 นาคอสหลอยป้อมและเรียบร้อยครับ ไม่ใช่นาคอสสิ ไอริหลอยป้อมเรียบร้อยครับจ่า ป้อมเราแตกเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็แพ้อย่างที่เห็นแหละครับจ่า โอเค จ่าเข้าใจความรู้สึกละ ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ซานิด เข้าใจแล้วใช่ไหมครับจ่า แต่ดูนะครับจ่า ใคร MVP ล่ะครับ คอยดูนะครับ MVP แพ้นะครับ เป็นใคร ใครจะรับได้บ้างล่ะครับจ่า โอ้โห ดูทีมเล่นสิ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย และ MVP ก็เป็นของผมอะจ่า โอ้ย จ่าเห็นใจ ยังไงถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่าต้องขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ที่กดไลค์และกดติดตามผมมาเรื่อยๆ จนถึง 66 คนนะครับ เนี่ยก็ฝากติดตามกันตลอดไปนะครับ